จับแขนนี่โยโหด
เหลืออยู่สองบาทอ่ะ
อาจารย์เทใส่ย่ามได้ไหม
ได้ไหมฮะ
ไอ้มี่ถาม
โอ้ย เห็นมาต่ำคนพี่ละ
น้อยบอกสองบาทก็ต่ำเลยก็สิบบาทก็ต่ำ
สองบาทก็ต่ำเนาะ
นี่ไอ้มี่มันเทใส่ย่ามเนี่ย เอาเทเทใส่ย่ามหลวงตาเนี่ย เอาข้าวเทใส่ย่ามไหมได้ได้ไหมหลวงตา เออไอ้มี่มันถามอยู่เนี่ยไอ้มี่เทเลยใส่ย่ามหลวงตาเนี่ย เอาเหมาเลย
เนี่ยดูหน้าเนี่ยมีใครบึ้งบ้างอ่ะถามหน่อยดิ ไม่มีคนหน้าบึ้งสักคนหนึ่งเลย จริงไหม มีแต่คน มีแต่คนยิ้มแย้มแจ่มใส
เอาเอาแค่เดิน เอาแค่พอดีพอดีพอแล้วหลวงพี่
อยู่อยู่อยู่นานทรมานร่างกายลำบากลูกหลานญาติโยม อยู่อยู่นานนะทรมานสังขารร่างกายลำบากลูกหลานดิอย่าอยู่มันนานเลย
ร้อยปีก็